ไข่เจียวร้อนๆตอนกลางวันค่ะ ดูบรรยากาศการกินซะก่อนนะคะ มื้อนี้เราจะต้องกินให้อร่อยมากๆเลย เพราะว่าหิวสุดๆเลยค่ะ อร่อย ร้อนด้วย เพิ่งทอดมาใหม่ๆ ไข่ฟูๆ หิวข้าว อยากกินข้าว ไม่ใช้ช้อนละ ใช้มือนี่แหละ กินเอง กินคนเดียว กินคนเดียว หายคนเดียว คนถ่ายก็ไม่อยู่ แอบไปไหนก็ไม่รู้ ถ่ายคนเดียวเลย กินกับข้าวเหนียวต่างหาก กินกับข้าวเหนียว อร่อย กินกลางทุ่งนา กินอะไรก็อร่อย ฟังเสียงน้ำตกไปด้วย มีความเงียบ อร่อย อยู่ก่อน